ฝากวัฒนธรรมนำสมัย กำลังใจจากแฟนๆคือแรงหนุน รอยยิ้มของท่านคือความสุขที่เจือจุน ตอบแทนคุณด้วยผลงานสำราญใจ ศิลปินเสียงวิหคจะเต็มที่ ขอแค่มีความรื่นชื่นสดใส มีเงินทองกองล้นจนเหลือใช้ ขอแฟนได้ปรบมือบ้างเป็นรางวัลครับขอเสียงปรบมือให้ลงนะครับพี่น้องครับผม วันนี้นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับพี่น้องแทน พี่เจเจครับไก่สองข้องอีสานพี่น้องที่ตามข่าวนะครับกับคงสิเห็นนะครับผมเกิดอุบัติเหตุนะครับพี่น้องครับ อาการสาหัสนะครับวันนี้ เลยมามีพิธีกรครับ นกกระเล่มาเห็นหน้าที่แทนพี่ไส้นะครับผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับพี่น้อง บ้านหนองจันทีนะครับพี่น้องเช่า บ้านเข้าครับชัยภูมิที่น่ารักสุขุสุขคนพี่น้องเด้อนะครับก่อนอื่น10 นิ้วของผมนะครับผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหคครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระวิสุทธิสงฆ์สามเณรทุกๆรูปทุกๆนามครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะครับ กราบเรียนนะครับทีมงานคณะกรรมการการจัดงานทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมทีมงานเจ้าภาพสุขุสุขคนพร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ครับที่มาดูแลความสงบในค่ำคืนนี้และที่สำคัญครับขอกราบลงแถบตามพี่น้องชาวชัยภูมิที่น่ารักสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ มือนี้ให้ก็ยังเป่าตีดีก็ยังเป่ายอมเด้อพี่น้องเด้อคิดสบาทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องชาวชัยภูมิอีกจากคณะหนึ่งน้ำแนงกันแล้วกันครับขอบพระคุณมากๆครับผม ขอเสียงคนมามวลนะครับ ซ่อนเราพี่น้องวันนี้มาหลายนะครับผมลงอาจสิออกดูในเด้ออย่าลำขั้นเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นหน้าที่เช่นพี่เจนะครับผม นะครับอาจสิว่าดีที่สุดสำหรับพี่น้องนะครับแต่ว่าลงอาจสิเต็มที่นะครับผมให้มากที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับกับภาวนาครับเป็นพี่ไส้ของผมนะครับผมได้ฟื้นขึ้นมาเป็นปกติได้มาสร้างความสุขให้พี่น้องเร็วๆนะครับผ่าตัดนะครับกะโหลกสมองนะครับพี่น้องว่าก็แล้วนะครับมือบ้านนี่แหละนะครับตอนนี้รอพักฟื้นอยู่ขอบคุณพี่น้องที่ถามข้าวพี่เจเขามานั่งกันแล้วกันครับผม ตียุสอดแจกมันละมาดังท่านแต่เราเลยไหม ไม่ได้เป่าเมาควันหมอลำลำเนี่ยมือนี้ มือนี้ลำสอดแจ้งนะครับผมลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นครับออกกอดสาลิกาครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับขอบพระคุณครอบครัวของแม่พิสมัยนะครับขนมจีนครับตารวงข้าวน้องเทพองที่ติดต่อสอบถามครับให้โอกาสทีมงานหมอลำเสียงวิหคครับเดมาสร้างผลงานเดมาหมอบผลงานให้พี่น้องนะครับในมือนี้นะครับผมฝากไปน้องแม่กันแล้วกันครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตั้งวงฤดูกาลปีที่3เด้อพี่น้องเด้อลูกไส้พ่อเอกนะครับระเบียบวัฒนศิลป์ให้พี่น้องจำได้ตั้งแต่สมัย4-5 ปีก่อนครับมาล่ำอยู่ชัยภูมิฤดูกาลหนึ่งนี่40 กว่างานนะครับกับหมอลำระเบียบเมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่าสร้างเหล่าบันเทิงศิลป์ครับน้องวุฒิจักรพันธ์ลำเพลินกับลูกไส้พ่อเอกขึ้นกันครับและพี่น้องชาวชัยภูมิอย่าลืมให้การสนับสนุนน้ำแดงครับหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์และพี่น้องเด้อฝากพี่น้องสนับสนุนลูกหลานบ้านเจ้าของน้ำแน่นะครับผมนี่คือผู้สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับ พี่น้องชาวชัยภูมินะก็คือไอ้แม่จักรพันธ์นะครับตอนนี้ก็เดินนะครับสร้างวงขึ้นมารวบรวมทีมงานองค์กรหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์พี่น้องที่การในงานก็อย่าลืมเอินใส่เอินหาให้การสนับสนุนน้ำแน่กันแล้วกันครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นคณะไหนนะครับเดินทางมาหาพี่หาน้องก็อย่าลืมมาส่งกำลังใจนะครับให้กับหมอลำลูกอีสานน้ำแน่กันแล้วกันซอยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องที่ได้เบิ้งนะครับผ่านไปเมื่อกี้เป็นโชว์เปิดครับโชว์สวยๆจากคุณครูเบลอลังการโชว์ครับพร้อมกับทีมงานผู้ปิดทองหลังพระอาจารย์นักดนตรีของเราจากทีมงานเสียงวิหกแบนด์ครับพี่น้องครับ อยู่ข้างหลังฉากบางเรื่องพี่น้องอาจสิว่าเห็นหน้าค่าตานะครับเครื่องเสียงดีๆครับจากอุบลสายันซาวพร้อมกับ lighting ในค่ำคืนนี้จากพี่อุ้ยนะครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถเบิ้งหมอลำไปนำไปเฮ็ดบุญพร้อมนะพี่น้องเด้อนี่มีผาปลาร้อยฝากนะครับผมอย่าลืมไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกันนะครับทางออกในการของเฮาจะยังเปิดให้พี่น้องได้เฮ็ดบุญกันอยู่นะครับผมและก็ขอความกรุณานะครับผมฝากบอกทีมงานคณะกรรมการการจัดงานพร้อมนะครับลงขออาบาทเนี่ยนะพี่น้องเด้อบาทหรือว่ากับผู้ถังก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วงของบอกสีให้ทีมงานพระเอกนะครับแดนเซอร์ของเฮาออกไปบอกบุญหาพี่หาน้องนะครับผมเพื่อมาสมทบทุนนะครับผมเป็นผ้าป่าสร้างบุญกุศลในครั้งนี้พร้อมกันนะครับพี่น้องครับเอาช่วงนี้พี่น้องครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนำพาแฟนๆเข้าสู่คอนเสิร์ตช่วงที่หนึ่งของรายการครับมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงสวรรค์เสกสรรประพันกรบุญม้วนในช่วงนี้ครับ